ถ้าผมมีเงินล้นหลากขนาดมหาเศรษฐีถ้าผมมีดินมีที่มีตึกให้เช่าอย่างเขามีจะทำส่วนนี้ให้แปลกกว่าใคร ขอเทวดามาช่วยสักทีเป็นไรอ้อสมมุติเอาเองก็ได้เหมือนอย่างในเรื่องลิเก ถ้าผมได้เป็นเศรษฐีมีเงินมากจะทำบุญบริจาคกันอย่างจริงจังจะช่วยเหลือคนจนและให้ได้พ้นทุกข์ผมไม่หาความสุขก็แต่ลำพังผมจะสร้างโรงเรียนให้เด็กได้เขียนอ่านดีกว่าสร้างอาคารและสร้างโรงหนังผมจะเอาเงินตาไปพัฒนาเศรษฐกิจดีกว่าไปเครดิตฝากแบงก์ฝรั่ง